เอาเก็บเก็บเก็บโอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
เจออีกแล้ว
โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง อืมหมานหมานมากกับไส้ก่าหมานมือนี่หมานหมานหมาน ผุ่นมุกกุมหนึ่งก่า
สี่หมู ปลาเดี๋ยวสี่หมูคิดเบิ้ง หลายซ้ำใดปลานี่
ยายเอาไป ข้างใดแล้วบุ โอ้ยดอกน้ำหนามมันก็ขึ้นในกานี่ แสดงว่ามันเขาก็ขึ้นมาเสานี่เห็นบ่นี่โอ้ย สุดยอดเลยกาเฮาหมานหมานหมาน เกิดล้ำลงมาทางนี้
อุ้ยดิมันน่าก็เกิดนี่ น่าก็พู
มากับไอ้กาหมานมือนี่ เต็งเฮ็ดด้วยเหรอลูก <laughs> ฝ่าวหลายบ่ได้เหยียบฮอดเฮ็ดนะ ไอ้กา
โอ้ นึกว่าปลานั่นหลายละปลานี่ยังหลายกว่าอยู่
นี่แม่ลูกนี่แม่ดอกน้ำหนามนี่
โอ้ย ดูดิ
อืม อืม
ดูเลย ยุ่งก็หลายเฮ็ดก็หลาย
ตาเฮา สุดยอดเลยสุดยอด
ฟังนั้นแม่นเห็นอยู่บ่
ฮะ
เจ๊เอลเห็นอยู่บ่
เฮ้ยเอาอยู่ฝั่งนั้นวะ
ก็สิเห็นตัว บ่ปาก
นั่นนั่น <laughs> ฝ่าวหลายเหยียบฮอดเฮ็ดไอ้กาก็ได้เพียโอ้ยกา
ไปซ้าย
ไม่อย่าห้องเถอะ เขาก็สิมานี่แหละเขาเห็นอยู่ มันก็เก็บม่วนอยู่จังซี่แต่ว่ามันบ่ บ่ตื่นเต้นคือเป็นน้ำๆเนาะสายเนาะ
ว้ายเห็นเห็นน้องเก็บแต่อยากมาเก็บนำ
<laughs> เฮาเก็บแบบน้ำๆนี่มันตื่นเต้นเลยเด้
อยาก มันจังหลายอ่ะ
เร้าใจเลย ไป ฮึฮึฮึ ยอดสุดยอด น้ำบ่ เป็นน้ำน้ำอยู่ตัวนี้ โอ้ย
อยู่ทางเลย
มันจะมาเห็นเมื่อวานนี่มันสิพอดีเนาะกาเนาะ เฒ่าแล้วนี่ มาพ้อเห็ด เห็ดบาน <laughs> พ้อเห็ดเฒ่า อืม
ดีอยู่ตัวนี้เอาไง
อืม
คนมาคนมาเสียงคนมาแล้ว เอาไหมพ่อเก็บ เร็ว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 คนมาแล้ว เพิ่นน่ะก็บ่มาเก็บช่วย